สวัสดีจ้า วันนี้ฝนตกค่ะ ออกไปหาผักป่าบ่ได้เลย สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆ ทุกบ้านนะคะ นัดจังพามาชมสวนน้อยๆ หน้าบ้านจ้ะ ปลูกผักสลัดไว้กินเองวันนี้ ผักสลัดดีใจได้ฝนค่ะ ได้น้ำฝน เมื่อวานนี้พาไปหาเก็บหญ้าหางม้า แต่วันนี้มาฝนตกจ้ะ ก็เลยไม่ได้เข้าป่าจ้า เอาผักชีที่ปลูกใส่กระถางมาให้เบิ่งจ้ะ ผักชี อันนี้นัดจังไม่ได้เพาะเองนะคะ ซื้อจากร้านมากินแล้วก็เด็ดยอดเหลือไว้แล้วก็เอามาเสียบปลูกค่ะ มันก็งอกออกมาอีกค่ะ ผักชีนี่เลี้ยงง่ายจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักแป้น บ้านเฮาอีสานเรียกผักแป้นเนาะ แต่ภาคกลางเรียกอะไรไม่รู้ ภาคกลางเรียกผักกุ้ยช่ายป่ะ กุ้ยช่าย อันนี้นัดก็เพาะเองจากเมล็ดจ้ะ มีทอดไข่มีหยังก็มาเด็ดๆ เอาไปกินกันจ้ะ ผัก อันนี้จะเป็นกรีน เรดโอ๊กไม่แน่ใจนะคะ น่าจะใช่ นี่ก็ปลูกใส่กระถางจ้ะ ปลูกใส่กระถางแล้วก็เอามา เวลาอยากกินก็มาเด็ดๆ เอาจ้ะ เด็ดๆ เอาไปกิน เป็นสลัดผัก ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นแรดิชจ้า แรดิชก็เริ่มมีใบเลี้ยงออกมาแล้วค่ะ นัดลงไว้แล้วก็ประมาณนี่คืออากาศยังบ่ทันได้คงที่นะคะ อากาศยังคงหนาวอยู่ ประมาณวันนี้ก็ประมาณสัก 5 องศาจะฝนตกมันหนาว เมื่อวาน 8 องศา อาทิตย์ก่อน 15 ถึง 20 องศา เปลี่ยนไปเรื่อยๆจ้ะ เปลี่ยนไปมากๆ เปลี่ยนไปธรรมชาติบ้านเฮาบ่ปกติเนาะ ทุกวันนี้ มันก็จะเป็นแรดิช เริ่มจะมีใบแบบนี้แล้วค่ะ เริ่มจะมีใบออกมาให้เห็นแล้วเราก็พยายามเอาปุ๋ยมาเติมให้ค่ะ แล้วเขาจะมีหัวให้เรากินจ้ะ อันนี้ก็เป็นสลัดที่ปลูกหลายปีแล้วค่ะ มันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆ ให้เราได้กินบ่อยๆ อันนี้นัดจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ แต่อร่อยมากค่ะ เอาไปกินสลัดใส่ชีสนะ ชีสสลัดอร่อยจ้ะ หมดทุกเมนูได้หมด นี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่จ้ะ นัดปลูกสตรอเบอรี่ใส่ถางไว้ เดี๋ยวปิดไว้อย่างนี้เพราะกลัวน้ำฝน สตรอเบอรี่ถูกน้ำฝนก็จะเน่าเนาะ นี่ก็เป็นแบบเก็บออกมาดกค่ะดก อันนี้เก็บไปกินรอบหนึ่งแล้วค่ะ กำลังเริ่มมีหมากแต่ยังไม่แดงอยู่ ถ้าเก็บตอนนี้กินไม่ได้ค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆเนาะ ดกมากสตรอเบอรี่ ดอกมีเต็มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ มีเยอะ ดอก น่าปลูกจะพันธุ์นี้ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีแขนงยอดกิ่งนะ จะเอาออกมาชำไว้ปลูกอีกจ้ะ นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนะคะ จะรกๆหน่อยนะคะ <laughs> เอามาแอบๆ นี่ก็แดงแล้วค่ะ แดงมาก อันนี้พร้อมกินแล้วค่ะ แต่รอเด็กหน่อย รออยู่กับจังกับมี่จังหาเมนูได้ก่อนนะคะ น่าจะเอามาปลูกให้มันเยอะ ปีนี้กะว่าจะเน้นปลูกสตรอเบอรี่จ้า เอาไว้กินเองมันก็เยอะ ทุกพันธุ์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีขาวแต่ยังไม่มีหมากออกมาจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นทั้งหมดค่ะ นัดจำไม่ได้ว่ามันชื่อสายพันธุ์อะไร มีเยอะ อ่านบ่ออกก็มีจ้ะ อ่านไม่ออก ใครอ่านออก อ่านได้ก็แนะนำคอมเมนต์มาได้จ้า นี่ก็ดกจะดกต้นเดียวนะคะ โอ้ยมันดกจริงๆค่ะ ย้อยลงมาเลย อันนี้ก็ต้นนิดเดียว กระติดนิดจะมีหมากอะค่ะ ออกหมากติดหมากแล้ว แล้วก็ได้กิน นี่ก็ได้รับน้ำฝนจ้ะ ไม่มีหลังคา เดี๋ยวให้ว่างก็น่าจะไอเดียเอาทำหลังคาทำซุ้มให้เขา แต่งสวนให้งามๆจ้ะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นติดข้างหลังบ้าน มันจะมีพวกหม้อแปลงไฟเนาะ เดี๋ยวคนมาเช็คไฟเขาจะเข้ายากก็เลยปล่อยโล่งไปเลยจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นหอมที่เอามาจากซุปเปอร์ กินเสร็จแล้วก็ตัดกินเฉพาะใบมันนะคะ แล้วก็เอารากมาชำๆไว้กำลังงามจ้ะ เดี๋ยวก็ได้เก็บใส่ต้มมาม่าหรือใส่ทอดไข่กินเองได้เลย ก็จะเป็นสลัด ทุกอย่างนี้คือผักที่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ตัดกินเฉพาะยอดมันแล้วก็เอารากมันมาชำไว้ เพราะหน้าหนาวมันจะเพาะเมล็ดยากจ้ะ มันยังไม่ออก รอให้อีกสักเดือน 5เนาะ เดือน 5 เดือน 6 ไม่อึดไม่อยากผักกินเลยจ้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีจ้ะ บรอกโคลีลงไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าหนาวเนาะ รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ช่อใหญ่แล้ว เราจะเก็บกินเฉพาะยอดแขนงของบรอกโคลีจ้ะ เดี๋ยวก็ได้ลงพริกอีกแล้วจ้า เอาดูเพลินๆนะคะ เนี่ยใบนี่หนอนกัดกินไปแล้ว หนอนกินหมด ตอนแรกๆนึกว่าจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังออกดอกมาให้ได้เก็บกิน ส่วนกระถางนี้ก็จะเป็นพวกเคลจ้า นัดลงเคลไว้ เราจะเอาเข้าบ้านแล้วรู้สึกน้ำมันจะล้นแล้วรากมันจะเน่าค่ะ เมื่อวานเอามาตากให้มันรับแสงแดดหน่อย อันนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้งามมากเลยค่ะ เขาไม่ตายนะคะ ปลูกใส่กระถางก็จะออกมาเป็นทรงพุ่มเลื้อยลงมาอย่างนี้ค่ะ แต่เขามีดอกอยู่ด้วยค่ะ